ครับเดี๋ยววันนี้จะมาทำการต่อสวิตช์ไฟนะครับ ที่ control ด้วยแสงนะครับพอดีว่าเรา เจอว่า เวลากลางคืนแล้วเนี่ยเราต้องการให้ไฟหน้าบ้านเราติดสักหลอดหนึ่งนะครับเราก็เลยไปซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มานะครับ นะครับตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมฮะ ไม่ค่อยซูมนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ตัวที่ใช้ในการ เป็นเซ็นเซอร์ครับเป็นเซ็นเซอร์สวิตช์นะครับใช้ในการเปิดปิดไฟอัตโนมัติเมื่อแสงหมดนะครับก็จะปิดการปิด เมื่อแสงหมดจะเปิดหลอดไฟนะครับแต่ถ้า มีแสงสว่างมาก็จะดับหลอดไฟนะครับเดี๋ยวมาลองกัน ครับก็อุปกรณ์นะครับก็จะมีอันนี้ซื้อมาจากน่าจะ Shopee นะครับ อันนี้กล่องแผงวงจรนะครับ นี่นะฮะก็ยี่ห้อ อะไรเนี่ย ไอไลออนอะไรสักอย่างนะเอาว่าตามนี้แล้วกันนะครับก็จะมีสีของสายไฟนะครับสายไฟมีมาสามสีนะครับเป็นโหลดจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็สายดินนะครับจะเป็นสีขาวแล้วก็ สายลายนะครับสายไฟนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวจะมาต่อกันเลย อุปกรณ์นะครับเราก็มีแค่นี้นะฮะ นี่ครับตัวต่อจัมป์นะครับกับปลั๊ก ปลั๊กนะครับอันนี้ผมจะเสียบปลั๊กนะไม่ได้ต่อจากอ่าสวิตช์ไฟนะครับ โอเค โอเคครับก็ต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าสุดเซ็งครับผมนี่ฮะ โอ้โหเจาะแล้วปูนแตกนะครับเพราะว่าเขาเป็นการฉาบไว้โอเคเดี๋ยวคงต้องหา ปูนหรือว่าอะไรมาปิดแต่งนะครับโอเคกลับมาเรื่องนี้ ก็ต่อแบบนี้นะฮะสายดำนะครับตามตามตามวงจรเลยนะครับ ตามวงจรนะครับพวกนี้นะครับ สายดำนะครับไฟนะครับจะต่อเข้าไฟนะครับ ก็ต่อเข้าไฟส่วนสายแดงนะครับก็จะต่อไปที่โหลดโหลดก็คือหลอดไฟนะครับสายนี้ต่อไปที่หลอดไฟนะครับจากนั้นสายขาวนะครับ ก็จะต่อมาที่สาย นิวตันนะครับที่แล้วก็สายที่ออกมาจากหลอดไฟนะครับ ก็แบบนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะ test นะครับเสียบปลั๊กเสียวๆอยู่เหมือนกันนะฮะ อ้าวนะครับกลายเป็นแดงอยู่นะฮะ แดงอยู่นะครับตอนนี้ตอนกลางวันครับประมาณเที่ยงเลย ก็เห็นเขาว่าจะรออ่ะดับแล้วนะครับ โอเคดับแล้วก็คือมันจะโหลดอยู่สักพักหนึ่งนะครับเพื่อที่จะรอให้เซ็นเซอร์ในตัวนี้มันจับแสงถ้ามันจับแสงได้มันจะตัดไฟนะครับแต่ถ้ามันจับแสงไม่ได้มันจะดับไฟนะครับเอ้ยมันจะติดไฟกูติดนะครับ โอเคเดี๋ยว test ว่าถ้าไม่มีแสงทำไงเดี๋ยวผมหาถุงดำก่อนมาปิดหาถุงดำไม่ได้ลองผ้าปิดจมูกนี่นะฮะยุคนี้ยุคโควิด ลองปิดดูว่ามันจะปิดแสงได้ไหมนะฮะ ปิดเลย ไม่ดับ สงสัยปิดไม่สนิทเอาไหม โอเคปิด ไม่มีถุงดำนะครับว่า test ไม่มีอะไร test อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูกลางคืนแล้วกันเดี๋ยวผมมารีวิวต่อ หรือไม่ก็หาถุงดำได้เดี๋ยวจะมาลองใหม่โอเคนะครับก็ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ไฟก็แดงนะครับเพราะแสงไม่มีนะครับแต่ว่าเหมือนมันจะแดงเร็วไปหน่อยนะครับ มันจะยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่มันก็แดงแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับสายไฟเดี๋ยวคงต่อให้เรียบร้อยอีกทีนะฮะ โอเคครับผมจบการรีวิวเท่านี้สวัสดีครับผม